Home Around มาแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะไหมจะพามาดูบ้านหลังใหญ่หน้ากว้างถึง 20 เมตร แถมจอดรถได้ถึง 4 คัน เป็นบ้านที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ใกล้ตลาดไทค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับใหม่นะคะใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะ วันนี้ใหม่พาทุกคนนะคะมาดูบ้านที่อยู่ในโซนคลองหลวงแล้วก็ใกล้กับตลาดไทค่ะ กับโครงการสยามไฮวิลล์ คลองหลวง เอราวัณจากบริษัทสยามมั่นคงจำกัดนะคะโครงการนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้บ้านมีความสวยงามค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะเน้นความสะดวกสบาย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ แถม layout ฟังก์ชันในบ้านนะคะเขายังออกแบบแล้วก็คิดมาอย่างละเอียดเพื่อการปรับเปลี่ยนในอนาคตได้อย่างง่ายๆ ที่สำคัญการเดินทางของเขาเดินทางสะดวกด้วยค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเอราวัณ1ค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ เข้าออกโครงการได้จากทางถนนคลองหลวงและถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ค่ะ อยู่ตรงนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนก็คือง่ายมากๆ จะใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวไปสนามบินดอนเมือง หรือว่าจะวิ่งเข้าใจกลางเมืองกรุงเทพก็ไม่ยากค่ะ และอีกหนึ่งเส้นทางคือเราสามารถใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกสบาย และไปได้รอบกรุงเทพเลยล่ะค่ะ แถมรอบๆโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบเลยพวกห้างใหญ่ๆ อย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโลตัสแมคโครก็อยู่ไม่ไกลกับโครงการด้วยล่ะค่ะอ๋อที่สำคัญ ใครที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งเดินจับจ่ายซื้อของพวกผักผลไม้ราคาส่งบอกเลยว่าตลาดไทนี่ใกล้โครงการมากนะคะ ขับรถไม่ถึง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยรวมถึงโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ยังใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนวนครด้วยล่ะค่ะ ที่โครงการสยามไฮวิลล์ คลองหลวงเอราวัณค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะที่มีความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ เพราะทั้งโครงการมีเพียงแค่ 99 ยูนิตเท่านั้นบนพื้นที่ 24 ไร่กับแบบบ้าน 2 แบบด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกค่ะ ชื่อว่า Flow ค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้น 54.5 ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีพื้นที่อเนกประสงค์ที่บริเวณชั้น 2 นะคะ แล้วจอดรถได้ถึง 4 คัน บอกเลยนะว่าแบบบ้านโฟลนี้เหลือเพียงแค่ 4 หลังเท่านั้นค่ะ ส่วนแบบที่ 2 ชื่อว่าชานพลัสค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 57 ไปจนถึง 84.2 ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และมีพื้นที่อเนกประสงค์ที่ชั้น 1 และชั้น 2 ค่ะ และหลังนี้ล่ะค่ะที่ใหม่จะพาทุกคนมาดูนะคะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่าชานพลัสนั่นเองค่ะ ตัวบ้านที่นี่เนี่ยเขาออกแบบมานะคะ จากปัญหาของการอยู่อาศัยซึ่งเขาเคยเจอมา จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาของการอยู่อาศัยมากๆค่ะ แต่ว่าโครงการนะคะเขาทำให้เรื่องธรรมดาของการอยู่อาศัยเนี่ยกลายเป็นแนวคิดหลักของบ้าน และทำให้บ้านโครงการนี้มันพิเศษค่ะ พิเศษยังไงเหรอคะอย่างแรกเลยเนี่ยคือเขานะคะบ้านทุกยูนิตเนี่ยจะเป็นลักษณะพื้นที่เนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างถึง 20 เมตรเลยค่ะทุกคน จอดรถได้แบบ 4 คัน สบายๆและผู้อยู่อาศัยในบ้านจะไม่ร้อนเลย เพราะว่าบ้านทุกหลังนะคะ จะหันหน้านะคะเข้าสู่ทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้เพื่อเป็นการรับลมหลบแดดนั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างของบ้านค่ะ จะอยู่ในทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันตก ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่โดนแดดน้อยที่สุดของบ้านค่ะ บริเวณนี้ล่ะค่ะทุกคนที่สามารถจอดรถได้แบบ 4 คันสบายๆนะคะ 2 คันอยู่ตรงนี้อีก 2 คันอยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ ถ้าบ้านไหนที่มีรถแค่ 2 คันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สำหรับการใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนประตูทางเข้าบ้านค่ะอยู่ตรงนี้ ประตูตรงนี้เราสามารถกดรหัสได้นะคะ แล้วก็ใช้คีย์การ์ดในการเข้าบ้านได้ จะบอกเลยนะว่าเขาออกแบบมานะคะ ให้บ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยเป็นส่วนตัวยังไงไหมพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านในของแบบบ้านชานพลัสกันค่ะทุกคนที่เราเห็นนะคะ เปิดประตูเข้ามาเราก็จะพบกับ foyer เลยค่ะ พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเขาดีไซน์มานะคะ ให้เป็นที่เก็บรองเท้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วโครงการอ่ะเขาจะมีชั้นเก็บรองเท้าเอาไว้ให้เนาะส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นพื้นที่เปล่าๆเราก็อาจจะบิวพวกตู้เก็บของได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบที่วางจดหมายนะคะ ไว้เก็บข้าวของต่างๆ ได้เลย ไม่ชอบอย่างนึงนะ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่ารองเท้าของเราจะเปียกแถมยังเก็บอยู่เป็นสัดส่วนด้วยค่ะ เชื่อมต่อจากพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นโซนของ living ค่ะหมายบอกเลยนะว่าแนวคิดของบ้านที่เนี่ยคือเขาดีมากทุกคน ปกติแล้วอะค่ะ ตรงบริเวณ living ตรงนี้จะมีประตูทางเข้าให้เราอีกหนึ่งทาง ซึ่งเป็นประตูกระจกสไลด์ใช่ไหมจริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่าเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ ก็จะมองเห็นเราเวลาเราอยู่ในบ้าน ซึ่งสำหรับโครงการนี้เนี่ยเขาดีไซน์ตรงนี้ให้เป็นผนังทึบ เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับพื้นที่ของ living นะคะ แต่ว่าแสงสว่างยังเข้ามาบริเวณนี้ได้ค่ะ เพราะด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขามีช่องแสงให้ด้วยนะคะ เราสามารถเปิดรับลมได้เลย นั่งชิลๆบริเวณนี้ดูทีวี อันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ ระยะสายตาในการดูทีวีค่ะ ผนังด้านนี้ติดทีวีไซส์ประมาณ 50 นิ้วขึ้นไปนี่คือกำลังดีมากๆเลย โซฟาตัวใหญ่ๆค่ะ เป็นไซส์รูปตัว L ได้เลยนะคะ Coffee Table วางมุมนี้ได้เลย ถือว่าเป็น living ที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ แต่ว่าโครงการค่ะเขายังคำนึงถึงแบบคนที่อยากจะเห็นวิวด้านข้างบ้านโดยที่ไม่ต้องเห็นใครเลยนะคะด้านข้างนี้ค่ะเขามีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ค่ะในส่วนของ living ตรงนี้เนี่ยมี double lock ให้ด้วยนะ เปิดสไลด์ออกไปค่ะ เราก็จะพบกับบริเวณชานบ้านนั่นเองนะคะ เข้ากันเลยกับชื่อชานพลัสนั่นเองค่ะ มาดูพื้นที่ด้านนอกบ้านกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณของชานบ้านค่ะ ซึ่งบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะปลูกหญ้าไว้ให้สวยงามเลยเนาะ ใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ได้นะ เพราะพื้นที่เขากว้างมากค่ะ จะทำเป็นแบบสระน้ำไว้สำหรับลูกๆก็ได้นะคะ เป็นมุมน้ำตกก็ได้ หรือว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับทำสวนก็ได้ บริเวณนี้ค่ะเราสามารถเข้าออกได้2ทางค่ะ ทุกคนค่ะ เชื่อมจากบริเวณ living ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่เลยคือพื้นที่ของอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะทุกคนก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆที่วิวดีมากๆนะคะเพราะว่าเราเห็นสวนด้านหน้าบ้านใหม่ประทับใจมุมนี้ของบ้านมากๆเลยค่ะบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะคะให้เป็นอีกหนึ่งห้องทำงานก็ได้อาจจะเป็นฟิตเนสก็ได้ถ้ามีสมาชิกตัวน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นห้องของเด็กๆก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะกั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยห้องนี้ค่ะวางเตียงประมาณ3 ฟุตครึ่งได้นะคะส่วนด้านหลังค่ะเราเปิดให้อากาศถ่ายเทได้นะคะเพราะว่าเขามีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะสไลด์เปิดให้ลมโฟลว์ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ แนวคิดของบ้านเนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีมากทุกคนค่ะเขาต้องการให้ทุกพื้นที่ของบ้านนะคะเราสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้หมดเลยนะคะโดยที่เขาวางโต๊ะทานอาหารหรือว่า dining เนี่ยให้ขนานไปเลยค่ะกับโซนของ living นะคะเราสามารถที่จะทานข้าวไปดูทีวีไปอยู่ในมุมห้องนั่งเล่นในพื้นที่บริเวณเดียวกันแล้วด้านหลังอะค่ะใครที่อยากจะมีสวนสวยๆอะไรเงี้ยมุมนี้คือดีมากๆนะคะเพราะว่าจะมีช่องแสงขนาดใหญ่นะคะกับบานหน้าต่างเนี่ยขนาบข้างอยู่บริเวณนี้ด้วยเพราะฉะนั้นทานข้าวไปก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติด้านหลังบ้านแบบสบายตาแบบสุดๆเลยค่ะ เชื่อมต่อกับ dining ค่ะทุกคนก็จะเป็นพื้นที่ของครัวนั่นเองนะคะซึ่งแบบบ้านชานพลัสนี้ค่ะเขาจะเป็นครัวเปิดนั่นเองเพราะว่าคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ค่อยทำครัวหนักแล้วใช่ไหมและพื้นที่ครัวของที่นี่ถือว่าตอบโจทย์นะคะเพราะว่ามีขนาดกว้างค่ะตรงนี้บริเวณนี้สามารถที่จะวาง island ได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์ยาวๆเลยเนาะส่วนด้านนี้ค่ะเอาไว้สำหรับ cooking ติด hood ดูดควันได้นะคะถัดมาตรงนี้จะเป็นประตูที่เปิดเชื่อมไปยังบริเวณลานซักล้างพวกเครื่องซักผ้าต่างๆคือไว้ด้านหลังได้เลยโครงการเขาทำระบบน้ำไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนด้านนี้ค่ะตรงนี้นะคะจะสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่สำหรับอ่างล้างจานได้เลยเนาะมีหน้าต่างค่ะให้1จุดตรงนี้ด้วยนะคะตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆค่ะวางบริเวณนี้ได้เลยแบบ2ประตูเนาะทำกับข้าวแบบจุใจหรือว่าใครต้องการแช่พวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เลยด้านบนค่ะ มีตู้เก็บของชั้นต่างๆบิวได้ส่วนบ้านไหนที่ชื่นชอบการทำครัวนะคะเราก็สามารถที่จะขยับขยายค่ะพื้นที่ของครัวไว้บริเวณด้านข้างบ้านได้เลยเนาะตรงนี้นะคะเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะให้เป็นประตูเพื่อออกไปบริเวณห้องครัวข้างนอกได้เลยค่ะ และห้องนี้ทุกคนค่ะนี่คือห้องน้ำที่อยู่บริเวณที่ชั้น1ค่ะเขาก็แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะถัดมาทุกคนที่เห็นประตูห้องนี้นี่คือห้องเก็บของนะคะจะบอกเลยว่าโครงการนี้เขาคิดมาแล้วนะว่าบางคนที่มีแบบปัญหาเลยคือห้องเก็บแบบพวกกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆหรือพวกบันไดค่ะสามารถเก็บได้เขาออกแบบดีไซน์มาให้ประตูเนี่ยมีขนาดสูงเพื่อจะเก็บของไซส์ใหญ่ๆไว้ในบริเวณห้องเก็บของได้แบบจุๆเลยค่ะ บันไดของที่นี่ค่ะทุกคนเขามีความแข็งแรงมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโครงสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ เดินขึ้นลงนี่คือไม่มีเสียงเลยค่ะ ปิดทับด้วยไม้ยางพารานะคะ เข้าชุดกับราวจับบันไดแล้วเนี่ยที่ราวจับบันไดค่ะเขาให้เป็นสแตนเลสดูแลง่ายไม่เป็นสนิมนะคะ แล้วก็สวยงามถือว่าให้วัสดุที่มีคุณภาพค่ะ บริเวณชานพักบันไดตรงนี้ค่ะ ด้านบนเนี่ยเขาจะมีช่องแสงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สูงมากๆ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลากลางวันน่ะแสงสว่างก็จะเข้ามาในบริเวณนี้ทำให้เราขึ้นลงบันไดได้อย่างปลอดภัยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 2 ของแบบบ้านชาน plus กันค่ะ ที่ชั้น 2 นี้นะคะ จะพบกับทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องแรกที่เหมยจะพาทุกคนมาดูคือห้องนี้นั่นคือ Master Bedroom นั่นเองค่ะ ฟังก์ชันในห้องนี้คือเข้ามาปั๊บเราจะเจอกับ Walk-in Closet เลยนะคะ feel มันจะเหมือนแบบโรงแรม 5 ดาวเลยอะทุกคน แล้วก็ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้ตามความต้องการของเราเลยนะ ตรงนี้ค่ะบิวตู้เสื้อผ้าได้สูงจรดฝ้าเพดานที่นี่เนี่ยเขาให้ Master Bedroom ถึง 3 เมตรด้วยกันนะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะสาวๆนั่งแต่งหน้าได้เลยเป็นชั้นวางกระเป๋าได้เลย ตรงนี้จะเชื่อมต่อนะคะกับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องน้ำเนี่ยนะคะ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะทุกคนแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้นะคะเขามีฉากกั้นไว้ให้แบบนี้มี rain shower เนาะและส่วนตรงนี้ค่ะเขาจะมีหน้าต่างเนาะเปิดระบายอากาศได้นะคะแสงสว่างก็คือเข้ามาดีมากนะคะ และในโซนแห้งเนี่ยค่ะก็จะได้กระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom ที่ได้ พื้นที่แบบกว้างๆค่ะ มาดูโซนนอนกันดีกว่าค่ะทุกคน โซนนี้เนี่ยเขาออกแบบได้ถูกใจผู้อยู่อาศัยยิ่งโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรามากๆนะคะ บางครั้งเราก็อยากจะแต่งชุดนอนอยู่ในห้องนอนแบบสบายๆ แล้วก็มองเห็นวิวด้านนอกของบ้านหรือว่าสวนของบ้านใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยบริเวณหัวเตียงอะค่ะทุกคนเขาออกแบบมาให้เป็นผนังทึบอะค่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็บังสายตาด้วยเนาะแต่ว่าค่ะไม่อึดอัดนะ เพราะว่าบริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะเขาจะมีช่องแสงให้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหันออกด้านข้างของบ้านค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะหันสู่ด้านข้างของบ้านเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งชุดนอนเนี่ยเราก็สามารถเดินในห้องนอนได้อย่างสบายใจเลยทุกคน หน้าต่างที่นี่เนี่ยที่เขาให้นะคะผนังด้านข้างบ้านตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ พร้อมช่องแสงเราเปิดออกไปจะมองเห็นวิวสวนด้านข้างบ้านหรือว่าชานบ้านค่ะ ส่วนเตียงนอนตรงนี้นะคะ วางไซส์นะคะ king size ได้แบบสบายๆค่ะ หรือว่าเป็นเตียงไซส์สั่งตัดพิเศษได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ โต๊ะข้างเตียงแบบใหญ่ ๆ ได้เลยปลายเตียงค่ะ สามารถวางทีวีไว้ในห้องนอนได้เนาะและไฮไลท์ของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีประตูด้านข้างที่เปิดออกไปสู่ระเบียงส่วนตัวของเราค่ะ ในทุกยูนิตเนี่ยนะคะระเบียงตรงนี้เนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านนั่นเองนะคะ แล้วดีอย่างหนึ่งคือได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าบ้านข้างๆเนี่ยเขาจะเป็นผนังทึบค่ะ และมุมระเบียงตรงนี้ทุกคนเราสามารถที่จะมองเห็นวิวนะคะสวนด้านหน้าหรือว่าชานของบ้านได้ด้วยค่ะ ออกจาก Master Bedroom ค่ะ เราก็จะเจอกับ Walkway ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะได้แบบพื้นที่กว้างๆนะคะ ถูกใจใหม่มากๆเลย เพราะว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่สมาชิกในบ้านทุกคนนะคะสามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมนั่งพักผ่อนก็ได้ แล้วตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีหน้าต่างค่ะ ให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากลางวันอ่ะมันจะค่อนข้างโปร่งมากๆเลยนะคะ หรือว่าในบางวันที่อากาศดี หรือต้องการระบายความร้อนในบ้านเราก็สามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ ถัดมาค่ะอาจจะทำนะคะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือของเด็กๆก็ได้เนาะเป็นโต๊ะทำงานเป็นมุมชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะหาตู้เย็นไว้บริเวณนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนฝั่งตรงกันข้ามกันนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคนที่เขาใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นั่นเองนะคะซึ่งเขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างที่เห็นเลยเนาะ ทุกคนคะด้วยความตั้งใจของโครงการนี้นะคะ ที่ทำให้ layout เนี่ยเป็นบ้านหน้ากว้าง เพราะเขาต้องการให้ห้องนอนทุกห้องอะค่ะ เรียงกันอยู่ด้านหน้าหมดเลย และทุกห้องเนี่ยจะได้เห็นวิวดีๆ ด้านนอกเหมือนกันทุกห้องเลยค่ะ อย่างห้องนี้ค่ะ นี่เนี่ยถือว่าเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะทุกคนซึ่งขนาดห้องเนี่ยก็กำลังดีมากๆเนาะถ้าบ้านไหนนะคะที่มีเด็กๆอะห้องนี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เหมือนกันนะคะ เตียงเนี่ยวางประมาณ 3 ฟุตครึ่งได้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะให้เป็นเตียง 2 ชั้นแบบนี้เผื่อมีลูก 2 คนใช่ไหมล่ะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่า floor to ceiling ในห้องนอนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสูงถึง 2.8 เมตรเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกไว้อะค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นห้องนอนที่อยู่โซนด้านหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นวิวสวยๆ และดีๆ ด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องนี้คือห้องนอนที่ 2 ค่ะทุกคนห้องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นอีกห้องที่ใหม่ชอบมากไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดกว้างๆค่ะ ทุกคนเตียงนอนไซส์ใหญ่ๆ 5 ฟุต 6 ฟุตได้สบายๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นี่คือวางได้ครบนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโต๊ะทำงานเลยค่ะ แสงสว่างที่เข้ามาเนี่ยจาก 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ คือด้านหน้าเราจะเห็นวิวนะคะ ด้านหน้าบ้านแล้วก็วิวด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนผนังบริเวณหัวเตียงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นผนังทึบค่ะ ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวนะ แสงสว่างจะไม่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็จะหลับสนิทตลอดทั้งคืนเลยนะคะ และหากใครต้องการห้อง Master Bedroom เพิ่มอีกห้องนึงหมายบอกเลยนะว่า เราสามารถนะคะรวมพื้นที่ระหว่างห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ไว้ด้วยกันได้ เพราะว่าผนังตรงนี้ค่ะ ที่เขาเชื่อมกันนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยไม่กระทบโครงสร้างหลักของบ้านเผื่อว่าใครอยากจะได้ Double Master Bedroom อีกห้องนึงค่ะ นอกจากตัวบ้านจะสวยงามพื้นที่ใช้สอยจะลงตัวแล้วนะคะ ทุกคนแถมหน้าบ้านยังกว้างนะ จะบอกเลยว่าที่โครงการสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณนะคะเขาจัดเต็มนะคะ พื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้งานอย่างเต็มที่ แล้วก็ทุก generation สามารถมาใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของบริเวณคลับเฮาส์ค่ะทุกคนชั้นล่างนะคะ ด้านหน้าของใหม่ตรงนี้คือสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ที่เขาแยกระดับความลึกเอาไว้ให้ระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้ววันไหนที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานเราก็สามารถมานั่งพักผ่อนแช่น้ำได้เพราะเขามีจากุชี่ด้วยล่ะค่ะ แถมรั้วรอบขอบชิดของที่นี่นะคะ บริเวณที่สระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็ยังเป็นรั้วต้นไม้ด้วย ซึ่งถือว่าบังสายตา แล้วก็เรายังได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ที่ชั้น2อะค่ะจะมีห้องที่เป็น co-working space นะคะ ลูกบ้านอะสามารถมานั่งพักผ่อนทำงานนั่งชิลๆได้เลยค่ะ นอกจากนี้ใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะเขาก็มีห้อง fitness room ค่ะ อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ คือครบครันมากไม่ว่าจะ cardio หรือว่า weight training ออกกำลังกายไป take วิวสระว่ายน้ำและวิวด้านนอกโครงการได้เลยค่ะ นอกจากคลับเฮาส์แล้วค่ะที่นี่นี่นะคะเขายังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ทุกคนให้ลูกบ้านได้มาใกล้ชิดกับธรรมชาติ พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ในพื้นที่สวนส่วนกลางของโครงการเนี่ยเขามีสนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆได้เล่นด้วยเนาะรวมถึงมี jogging track ค่ะเอาไว้วิ่งออกกำลังกายค่ะ และมีมุมนั่งพักผ่อนด้วยนอกจากนี้ค่ะเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็มีรปภ.และก็กล้อง CCTV ที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ค่าส่วนกลางของโครงการเพียงแค่ 40 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ พาชมกันครบแล้วนะคะ กับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่สวยมากๆ แถมหน้าบ้านยังกว้างถึง 20 เมตร จอดรถได้แบบ 4 คันสบายๆ ในโครงการสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณค่ะ ใครที่มีปัญหาในการอยู่อาศัยที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหรือว่ารูปแบบบ้านเองมาอยากให้คุณเนี่ยลองมาดูโครงการนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าฟังก์ชันของเขามีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตามการอยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งที่โครงการสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณเนี่ยนะคะเขามีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ อย่างแบบแรกเนี่ยชื่อว่าโฟนะคะ เหลือแค่ 4 หลังสุดท้ายแล้วนะ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,120,000 บาทค่ะ ส่วนแบบชานพลัสที่ใหม่พาทุกคนไปดูนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 5,680,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เมื่อเทียบกับสเปควัสดุแล้วก็คุณภาพ รวมถึงฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ ที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็น Facility ส่วนกลางนะคะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยเขาก็ให้ครบแบบจัดเต็มมากๆ ในสังคมที่มีความเป็นส่วนตัวเพียงแค่ 99 ยูนิตเท่านั้น ซึ่งถือว่าราคานี้ดีมากๆ ใครที่สนใจค่ะ แวะมาชมได้สำนักงานขายค่ะ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนั่นเองนะคะ และใหม่บอกเลยนะว่าอยู่โครงการนี้นะคะ เดินทางสะดวกและหาของกินได้ง่าย วันนี้ร้านอร่อยที่ใหม่จะพาทุกคนไปนะคะ รองรับสำหรับคนที่มากันเป็นครอบครัวดีกว่าค่ะ รับรองว่าอาหารอร่อยแน่จะเป็นร้านไหนตามใหม่ไปดีกว่าค่ะ วันนี้ใหม่พาทุกคนค่ะมาเช็คอินที่ร้านเลอนัวคูซีนฟาร์มคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะร้านนี้เนี่ยเปิดมา 16 ปีแล้วทุกคนอยู่ที่ตลาดไทนี่แหละค่ะใหม่บอกเลยนะว่าใครที่อยากจะทานอาหารฟิวชั่นแล้วก็ชอบดื่มอะไรอร่อยๆไม่ควรพลาดร้านนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนโอ้โหหน้าตาดีมากค่ะหน้าตาน่าทานมากใหม่จะบอกเลยนะว่าร้านนี้มันเป็นอาหารฟิวชั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารต่างๆเขาถ้าใครชื่นชอบอาหารไทยนะคะที่หน้าตาดีกลิ่นดีรสชาติดีเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็น signature ที่มาที่นี่ไม่ควรพลาดเลยก็คือปลาดุกฟูหมูหวานนั่นเองนะคะอันนี้เป็น signature ของเขาเลยค่ะเนาะลาบหมูทอดนั่นเองค่ะข้างหน้านี้จะเป็นแหนมซี่โครงหมูทอดนะคะถัดมาค่ะนี่คือกุ้งใหญ่ทอดกระเทียมนะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะส่วนใครที่ชอบทานแบบอาหารใต้นะคะเขาก็มีเหมือนกันกะปิสตอกุ้งค่ะแล้วก็นี่ปลาหมึกผัดไข่เค็มไชยาค่ะส่วนสุดท้ายเลยนี่คือแกงเหลืองเนื้อปลากระพงค่ะเขาให้มาแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ เนื้อน้ำแกงคือแบบ หอมมาก ใครที่อยากจะมาทานอาหารแบบไทยรสชาติจัดจ้านหน้าตาดีบรรยากาศดีหรือว่าทานอาหารฟิวชั่นอย่างอื่นพวกสปาเกตตี้พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแวะมาได้ร้านเปิด 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ร้อย <laughs> ทุกคน ร้านเนี้ยอาหารใต้เขาอร่อยถึงใจคนใต้ทำเองนะคะเขาจะมีเมนู signature ต่างๆค่ะ ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวตลาดไทนะคะก็แวะมาทานได้ร้านนี้มากันเป็นทั้งครอบครัวเลยก็ได้ค่ะที่จอดรถก็มีย้ำนะคะ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มเลอนัวคูซีนฟาร์มคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทอาหารเขาอร่อยมากสวยและบรรยากาศดีมาก อร่อยมากๆเลยค่ะถือว่าเลอนัวคูซีนฟาร์มคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทร้านนี้นะคะเป็นร้านอีกหนึ่งที่เราควรจะมาแวะเช็คอินนั่นเองค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะหาทำเลที่อยู่อาศัยในคลองหลวงนะคะเส้นคลองหลวงหรือว่าใกล้ตลาดไทค่ะอย่างวันนี้โครงการที่ใหม่พาไปชมนั่นก็คือโครงการสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณนะโครงการนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่า layout ฟังก์ชันในบ้านเนี่ยค่ะเขาคิดมาอย่างละเอียดแล้วนะคะเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนในอนาคตได้ง่ายแล้วก็ตัวบ้านคือสวยมากแล้วก็เป็นบ้านหน้ากว้างถึง 20 เมตรจอดรถได้ 4 คันค่ะในราคาเริ่มต้นโครงการอยู่ที่ 5,120,000 บาทเท่านั้นเองนะคะก็ใครที่อยากจะได้บ้านในเส้นนี้ก็โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราไม่ควรพลาดรับรองว่าไปแล้วต้องประทับใจแน่นอนนะคะสำนักงานขายค่ะ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเนาะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะไปชมได้และครั้งหน้าค่ะ Home Around จะพาไปครบจบเรื่องบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนโอ้ยแถวนี้หาของกินง่ายมากแนะนำให้มาดูกันค่ะ